ซุ่มจดทะเบียน คนแห่มุงทั้งสำนักเขต ณเดชน์ คูกิมิยะ ตาดีเห็นนั่งเซ็นเอกสาร ใส่เสื้อยืดยังหล่อออร่าฟุ้ง ถือเป็นพระเอกซุปตาที่ทำตัวติดดินตลอดเวลาสำหรับณเดชน์ คูกิมิยะ หลังจากที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่สายไหมไปแล้ว โดยมีแม่แก้วและกลุ่มเพื่อนๆของคุณแม่มาร่วมงานทำบุญ ล่าสุดถึงเวลาที่ณเดชน์จะต้องไปจดทะเบียนบ้านใหม่ โดยมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก สายไหมดิสทริกสำนักงานเขตสายไหม ลงภาพณเดชน์ขณะมาติดต่อราชการในลุคสบายๆ แต่ออร่ากระจาย เมื่อได้สมุดทะเบียนบ้านแล้วก็แชร์ภาพหล่อๆซะหน่อย ยินดีด้วยจ้า หลังจากที่ทุ่มเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ล่าสุดบ้านหลังใหม่ก็สร้างเสร็จแล้ว เหลือตกแต่งภายในก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้แล้ว และในวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีณเดชน์และแม่แก้วสุดารัตน์พร้อมด้วยญาติผู้ใหญ่ก็เลยทำบุญขึ้นบ้านใหม่แบบเรียบง่าย ตามแบบฉบับอีสานที่หาดูไม่ค่อยได้ในปัจจุบันนี้เท่าไหร่ ซึ่งแม่แก้วได้โพสต์คลิปขึ้นบ้านใหม่ ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง และเขียนแคปชั่นที่อ่านแล้วต้องยิ้มตามเอาไว้ว่าฤกษ์ดีมงคลแบบอีสานบ้านเฮา หาบเงินหาบทอง ข้าวเต็มกระบุง ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า น้ำกระเต็มตุ่ม เงินเต็มถุง เต็มกระติบ ต้นอ้อย กล้วยเป็นเครือ ขนุนลูกใหญ่ที่สุด ฟักเขียว หักทอง ถั่วเขียว งาขาว หอม กระเทียม เกลือ ล้นเหลือเฟือ เต็มห้องลูกชายแม่และพี่น้อง กับมื้อดี เป็นเดชสีแก่เจ้าเด้อครับพ่อ และนอกจากนี้แม่แก้วก็ยังอวยพรลูกชายสุดที่รักต่ออีกว่า ดีใจนำเจ้าหลายเด้อ ขอให้เจ้าซุ่มเย็น มั่งมีสีสุข ทุกลมหายใจทุกเช้าแลงเด้อ ฤกษ์ดีเป็นเดชสีแก่ลูกครับ ปิติสุขใจกับลูกชายด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ งานนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ของณเดชน์ที่เจ้าตัวนั้นสร้างจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอย่างมากมาย ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ได้ลงโพสต์นี้ไปก็มีคอมเมนต์มากมาย เช่น เก่งมากค่ะ เป็นก้าวย่างแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญออกแบบบ้านให้มีหน้าต่างเยอะมาก อากาศถ่ายเทดี ปลอดโปร่งโล่งสบาย มีต้นไม้ร่มรื่น มีทางเข็นรถเข็นรอบบ้านสำหรับให้คุณพ่อ